กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็อากาศกับฝนคือเก่าเนาะเฮาก็ได้เลย คิดว่าเราจะไปจับปลากันค่ะทุกคนไปหาปลากันจ้านี่เดี๋ยวเราจะย่างก่อนเนาะให้คุณโป๊ไปนำหลังเนาะอ่ะจ้ะก่อนไปก็จะสิใส่ได้บ่ได้นำบ่ก็ได้
ฝนตกน้ำก็ขึ้นทุกคนคิดว่าเฮาสิไปได้บ่ภาคห้วยเดี๋ยวนี้
อ่า อันนี้จะเป็นของอันเขาเจ้าฝากให้เนาะเพิ่นฝากมาให้โดนแล้ว แต่ว่าน้องโดราบ่ได้ถ่าย
ได้แล้ว
แต่แต่น้องโดรามาแต่เวียงเนาะฝากให้ใส่ได้อยู่บ่ <laughs> รู้สึกว่าเหมือนตอนเรายังเป็นเด็กเลย แม่ก็ใส่บ่ได้
ใช่บ่ได้ค่ากิฟนั่นแหละถอดกิฟออกรถ
ค่าเก้าผมเก้าคนนี้แหละ ไปไปเดินทางกันเลยจ้ะทุกคน
เดินทางเลยครับบ่ใส่จากเทือกก็คือตอนนั้นเพิ่นก็เปียกแหละไปฝนตกช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนทุกคน
คิ้วคิ้วจะยืน <laughs> คิ้วยืนเลยพวกกันเนมงหน้าตัวเอง
จะเป็นช่วงหน้าฝนก็บ่มีหยังดอกมีแต่หาปูหาปลานี่แหละ
เออ เจ๊กอะมันเสียอะไรเดี๋ยวนี้
เสื้อแขนยาวก็บ่ได้เอาเนาะอย่า
เข้าใจเลยนะ
เอาก็กลายเป็นอะไร
ทรงผมค่อยนะ
เอามันสิเป็นหยังวะโอ้ยสุห่วงงามนะไปหากินนี่
ไปกันค่ะทุกคนเดี๋ยวเขาจะไปใส่มองกันค่ะให้คุณพ่อเป็นน้ำลังแล้วเพิ่นยังขนพาอยู่
พอเพิ่นสิเอารถจักรไปเพิ่นย่างไก่บ่ได้
พอคุณย้างเราเอาธรรมชาติ
เฮาจะต้องย่าง
เอาให้ลดทุนลดทุน
งานตะพลาดล้มนี่ล่ะใส่มอง ไปใส่มอง <laughs> เดี๋ยวไปจับติ๊กเตน
โอ้โหนอนร้านเจอเลยทุกคนเด้อ
อืมจ้อยว่าเอา
อ้าวว่าแล้วว่าเอาว่าเอาเลยข้างในคนย้องคนรู้ผมมีใครย้องรู้สึกว่ามันดีดหัวเลยโอเคอยู่โอเคอยู่
ถ้าบ่นี่มันก็บ่อยู่
บัดลมพัดมาเดี๋ยวนี้เด้อเพราะรู้สึกว่ามันไปอยู่ของคนนี้นะพี่เนาะมันเริ่มตู้ขึ้นตู้ขึ้น
ไปเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนที่เฮาสิใกล้ไปฮอด
นะคะทุกคน
เพราะว่าฝนตกเฮาก็ได้ค้างโทรศัพท์ไว้อยู่ตอนนี้ก็ได้
อ่าทุกคน เบิ่ง เบิ่งผมน้องโดล้าก่อนนะ โอ้ยใช่บ่เป็น เออน้ำน้ำก็เริ่มสิท่วมให้ท่วมหน้าเขาเจ้าแล้วทุกคนเอ้ยท่วมแล้วเทื่อหนึ่งเนาะตอนทำมาเวียงกับบ่ฮู้ว่ามันสิท่วมอยู่หรือบ่เอามาท่วมที่บ้านนี้น่าจะบ่รอดได้กูเข้านี่นะเนาะ
อืมย่านพลถือกันกล้อง
เอานะ
หักษาแท้ๆเดี๋ยวนี้
ไป โอ้ยเนาะน้ำสิท่วมหน้าเขาเจ้าบ่เลยทุกคนเอ้ย
ก็สิว่าหักษาเงินเดือนห้าหกเดือนยังบ่ได้โทรศัพท์หน่วยนึง <laughs> เป็นปียังบ่ได้เนาะล่ะ แม่นบ่
เออมาเด้อ
บ่ได้เลยเนาะ
ไปน้ำจ้ะ
อืมนั่นแหละจังหักษาโทรศัพท์นี่เดี๋ยวนี้
เอออยู่ก็กินมันก็ห้อง โอ้ เลย รู้สึกว่ามันนี่เป็นแบบแบบคือแบบเป็นตัวตลกในโทรศัพท์นะ
อืมตากพลไปเด้
<laughs> แต่งหน้ามาสวยๆว่าสุดท้ายเป็นตัวตลก เป็นตัวตลกของแม่แม่ก็หัวหัว จะคอยหัวไว้นะ มึงนี่คน มาคนน่ะไม่ใช่ เจ้าใส่ก็ไม่ใส่แล้วไหนใคร
เอา
นะคะอยู่นิ่งๆกันไหม ทุกคน นะแล้วมันจะสุด
โทรศัพท์กล้องเปียกนะนี่เห็นบ่น้ำฝนนี่
เอา เอาไปไป
น้ำฝนถึกแล้วนี่
โอ้ยหัว
บ่แม่นเป็นตัวตลกเนาะน่ารัก
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอามันนี่ท่วมเลย
พอได้จะย่างแล้วจะนะพ่อมานำร่างกายปุ๊ดด้วยนี่ จากพ่อเพิ่นเสียวไปทางใดแล้ว รถจักรก็ดี
ไปนุ่งส่งขาสั้นมาที่จะบก
มามานุ่งเอาปีงบ่
เอานุ่งเก่งเลยจ้ะ พอดีวิทย์น้ำมาซะบ่เล่นน้ำคือยังพี่แล้วเนาะ พอนะ
เอาดิคุณพ่อเพิ่นก็มาระบาดนี่โป ไป เฮายังบ่ได้ฮอดใจเลย
ผมผมค่อยก็สิ
<laughs> ไปนี่ บ่ฮอดใช่ละมื้อนี้ฮะ
อีพ่อสิบินเนอะวะ
<laughs>
เอาละเป็นละมาเป็นละมาเป็นละ
จนนั้นเรากายอันติ อะไรไปบ่ได้แล้วรถจักรก็ดี
เออท่วมมาแล้วเนี่ยนี่
ไปบ่ได้ไปบ่ได้
ไปบ่ได้ไปบ่ได้
ลุยไปเลยบอกเอาลุยไปเลยลุยไปเลย
ไปบ่ได้น้ำขึ้นแล้ว
เนี่ยอะยัง
แตกแล้ว
อันนี้ไปบ้างหนู ปอ ไปไปจอดอยู่ที่ใดไปจอดอยู่เทียงเขาหัน
เออนั่นโดราคิดว่าปลามันสิออกในหนอง
บ่ เสียไปทางใดเฮาสิย่างไปทางใดเดี๋ยวนี้
น้องโดราคิดว่าปลานี่มันสิออกมาในหนองสิเทถ้ามันขาดหมดเลย้ตรงนั้น
โอ ยมันไปบายบายตั้งแต่คืนนี้ละ คนแห้งอะแท้
พ่อมาสิเอาหมวกอันนี้ตรงเอาปลา ที่จะปลาแต่ตอนนั้นมันมีปลาไหลลงมาทุกคนเลย
อันนี้รถเติบแล้วหันเด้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 โอ้ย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 ใจหายหมดเดี๋ยวรถตายจะได้รถยารถปอด
ไปไหนสิได้รถเลยนะ
เออเสียดายปีงั้นสิจับ
เออ น้ำ
ไปทางใดก็คือว่าลำบากงานปีงทุกคน
น้ำหาขึ้นยัง อันนั้นอยู่เนาะ
แล้วมันขึ้นสองเทื่อแล้วนี่ เพราะนั้นเดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะเตะเอาป่าโอ้เก่งกันแท้ อยากเตะเอาฮอดป่า
อ่าตอนนั้นเขาเตะปลาในว่าลุกนี่ล่ะ
ออกจากหนองเพิ่นว่าดอกมันออกจากตะคืนนี้แล้ว
โอ้
คนเข้ามาแห้ง
โหมันทั่วเพราะปีใหม่ป่านนี้
อืม
ทั่วมาเลย
ฝนทั่วท้องฟ้าแล้ว
เมื่อมาเลยจะเลิกเขาเขาบอกกับเขาเลย นี่กระแต
โอ้ทางนั้นไปบ่ได้เลยล่ะจนเพียงคอ
คนไปคุณหัวแซน
เออถ้ามีเราชวนลูกไปทางนั้นแห้งเต็กไปบ่ได้บาทนี้
เออทุกคนน้ำท่วมไปแล้วทุกคนเลย
หน้าเพิ่นนี่ก็ท่วมแล้วดิ
ไม่ได้กินหน่อไม้แล้วใคร
โอ้ยบ่รู้พี่จังมาไม่อยู่เฮือน
ใครไม่ได้ปลูกพะนาเขาเจ้าไม่ได้ไปหา
เออแม่นเด้อดอก
นี่ก็หาตึกกระดูกตึกกระดูก
ก็แต่เก้าทางเข้าไปได้นี่ได้ คือทางเขาย่างไปเลยแหละนี่ฮะคือว่าท่วมเบิด
เออ แล้วนี่ก็สูงเติบแล้วเนาะ
อืม
จะเพียง
แต่เขาย่างเว้นไก่เทบาทนี่
พ่อมาลูกแน่
พ่อก็บอกไปจากคนนี่แล้วมารับอีกเนาะ ตายเขาย่างโค้ง
หายแต่ดำได้ทุกคนเลย
<laughs> โอ้ย
โค้งพูดเลย
อืมโค้งไกลแล้วบาทนี่
ไปกับเป็น
บันหาเขาสิไปภาคห้วยได้บ่น้ำบ่แม่นภาคห้วย
ไปห้องหวยพวก
เด้อ
โอ้
ปลานอกกันมาน้อยลอยน้ำมื้อนี้ ไปได้บ่ยันจะไปบ่ได้นะกล้องเฮานี่แหละ
นี่นะโทรเข้าค่ะเจ้าเนี่ยโอ้
อืมท่วมเบิดละ
เพอเพอทำท่วมนี่นี่เสียเข้าแล้วละทุกคนเลย
พอดีงามซ้ำนี่ฮะพอดีสระผมมัน สระผมมันกาได้
จะสระฟ้าจะหน่อยมันท่วมอีกหรือเปล่า
<laughs> อันนี้ก็ เชียงน้อยค่อยใจตัวนี้ เขาเจ้าบ่อยู่แล้วเบิ่งนี่
จะหาอยู่หากินก็ยากเลย
อยู่บ่หรือว่าบ่ได้อยู่ถูก แอมคักกะแท้
ไม่ได้อยู่แบบ
บ่อยู่แล้วเนาะ
โอ้น้ำมันใสเลยเนาะ
อืม
น้ำใสแบบนี้ก็จะยังอยู่ก่อนสักครู่ดีค่ะเนาะ คือน้ำไหลออกมาจากผา
ก็จะหน้าเขา
เราไม่ชนเราไม่ชนใครเลย เราไม่สนว่า
เดี๋ยวเราไปวิทย์แล้วไปละสนใจน้ำเฮา
เราก็คิดเลยแล้วว่าเราสิ
<laughs> โอ้ทางยากเอาไปน้ำก็ยากลูกเอ้ย
โอ้ น้ำจะน้ำ
อืม
โอ้มันบ่มีกระย่างน้ำโอ้ my god พี่แท้ๆพี่น้องเอ้ย พี่น้องมายามแท้ๆมันนี่ค่ะ น้ำใสไปเลยนึง
อืม
นะ มันมีเสียงเลย โอ้ผลไม้ป่า
มันมากพี่ฉัง
หมักบวง
อืม <laughs> มันเป็นคนขยุขยี้อยู่เด้
อืมน่าจะสิกลับเมือง
กระโตบ่แลละเอาไปบ่ได้นี่กะละซ้อนก็ไปบ่ได้สองคนเฮานี่ลุบดินอันนี้หันมาผีตีนรถ
ช้อน ช้อนเจ้าละลุกช้อนคนละบุลุก
โอ้ยว่าคือเพิ่นบ่บ่ได้มี ท้องมีไส้บ่มีซีนมีไข่เนาะ
รู้สึกว่า ตาอยากรับทุกคนตอน ยืดตา <laughs> นะ กินน้ำไหมคะ
โอ้ล่วงมองกับเจ้าเลยนี่ ได้บ่เนาะ
พอแล้วยะน้ำมันท่วมมันขึ้นเลยแล้ว
อยู่ไสมันก็ท่วมห้องมือมันท่วมละ
พอปีทำพอปี
ลักมองละเบ้อนี่
ทำพอปีแล้วเขาไม่ใส่
อืม แต่เก้าอันนี้ละ แถวนี้บ่อืดเลยตะกแตนเดี๋ยวนี้เขตเขาเจ้า
ชอบหาปลานะคะทุกคนชอบหาปลาแต่ว่ากลัว
อันนั้นละบ่มี ยานปลิง แม่โดล่าแห่งเต็กบ่ได้สู้มักไปซ่อนเลยยานปิงอยากกินก็ได้อด หากแต่ว่าคันได้สละไปก็ต้องไต่ลงไวๆลงไวๆเออสวนไวๆในน้ำหันสวนได้บ่ได้บ่จักแล่นขึ้น
ลงแล้วก็ขึ้นบ่
นั่นตัวเองยานดิ
ทาง ใครจะไปหาอยู่หากินคือแวะมาจากทางนี้เนาะ
เด้น้ำบานห้วยอันนี้ละห้วย รถจักรพลา
มันคือพ่อมีคนอยู่
อืม
ป่ามันเนาะเกี่ยวหัวกันดำลูก
อันนั้นบ่บ่มีบ่เฮ็ดไผ่เฮ็ดเอ้ยอยู่ทางนั้น
จักเอ้ยบ่ฮู้เด้
บ่ได้หาเนาะ
ยันมันหัวบอกมันก็อย่าหัว
หมู่โดล่าทุกคนเขาเจ้ามีครอบครัวแล้ว <laughs> อิจฉาเขาล่ะฮะ
ตาเนาะ
ด
บ่อนเดียีวอยู่เฮารถ ขึ้นรถอะไรจักกระทง
นี่อิจฉาเขาล่ะฮะ
ทงพักทงพัก เฮาบ่มีก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง
อ่าเพิ่นเอาผัว
เฮามีความโชคดี
<laughs> เพิ่นเอาผัวก่อนแล้ว เพิ่นก็เฮียนบ่บ่ได้จบซ้ำเอาก่อนได้สองสามปีแล้วเนาะ
เฮาบ่มี อืม ฟังเขาว่าเนี่ยเฮาบ่มีผัวก็อย่าเฮามีความสุขดีเนาะพี่น้อง
<laughs> เมาเนี่ยได้ก็เมาถึกเบิดแล้วเนาะ เออ
มึงนะมันจะเอามา
อันนี้นะห้วยได้นี่
เลิกแค่นั้นนี่
เออ เฮาบ่มีเหือไปพี่น้อง
ใช่
เฮาสิลุยไปได้บ่
ได้ ได้ใช่แต่เบ็ดค่ะมีมองนี่ใช่มองบ่ได้นะ ได้ใช่แต่เบ็ดค่ะมีมองวะ
ใส่เบ็ดอันนั้นใส่เบ็ดอาม เบ็ดเพียก
คันมี คันมีเหือแหละใส่ได้แต่เบ็ดแล้วทุกคนเนาะเขาบอกว่าใส่มองหนึ่งบ่ได้เพราะว่ามันลึกเกิน
ใส่เบ็ดเพียกเฮาสิใส่อันเหยื่อแล้วเฮาก็สิตามเยื่องไปตามเพียกนั่นแหละ
เพราะว่าน้ำแห้ง
แต่ว่าเฮาบ่มีเหือแต่สมัยก่อนตอนยังบ่ทันได้เฮ็ดมี YouTube นี่มีเหือได้ ใส่เบ็ด แต่ตอนนี้มันเปมันเพไปเบิดละ ปิดกล้องก่อนเด้อ
เบิ่งสองอื่นหลายก็เลยติดพี่น้อง เฮาบ่มีผัวเฮาก็บ่ได้เป็นหยังเฮาบ่ต้องไปสนใจ เออได้มีปลากินก็พอแห้งแล้วเนาะพี่น้องเอาผัวมาจะเนาะเฮาได้ใส่มองให้ผัวกินปลา ผู้ยันผัวใส่มองบ่เป็น ไป